บอกฉันว่าเธอคิดถึงใคร อยากเจอกับเขาก็โทรหาเขาเลยดีกว่าไหม
และกลับเข้าสู่ช่วงคนนี้นะครับตอนนี้โอ้โหต้องบอกว่ารายการเราสดใสมากๆเลยต้อนรับนะครับนิวและจิวครับสวัสดีครับโอ้โหเป็นไงแบงค์สดชื่นไหม
โอ้โห นิวครับรับหมอนสักใบไหม
นี่
<laughs> ให้ก่อนเลย
แม่ มาถึงเลยให้แนะนำตัวกับแฟนๆอีกสักทีหนึ่งก่อนครับ
ดีใจดีใจ
ค่ะ สวัสดีค่ะ นิวค่ะ
นี่
สวัสดีค่ะจิ๋วค่ะ
นะครับ
เอ้ย
เคยมาครั้งหนึ่ง
ครับเบส
ใช่แล้ว
มาพูดคุยกับซิงเกิลแรกไปนะตอนนั้นเนี่ยเพิ่งเปิดตัว
ค่ะ
อืมอืม
ค่ะ
หลังจากนั้นเนี่ยตอนนี้เพลงได้รับกระแสดีมากต้องถามทั้งคู่ก่อน
ใช่ครับ
ไปคอนเสิร์ตมาไปเจอ fan ๆกระแสตอบรับเป็นยังไงบ้างครับ
เสียงกรี๊ดดังมาก
ชื่นใจค่ะเสียงกรี๊ดแล้วก็เวลาเราขอให้ร้องท่อนฮุกปั๊บโอ้โหจัดให้ดังกระหึ่
ครับ
ค่ะ
ม
น่ารักมากๆค่ะ
อืม
ทุกๆจังหวัดเลย
เนาะ
นี่นะครับกระแสแรงมากๆอย่างที่
ใช่ครับ
เบสเอง
ครับเบส
เวลาเล่น Facebook ก็จะเห็นคนแบบเอาเพลงเนี้ยมาเป็น status บ้าง
เอามาลงเลยใช่ไหม อ่า
เปลี่ยนชื่อตัวแบบทำไมแบบคือมันตรงอ่ะ
คืออินอินอินใช่ไหม
มันตรง ได้ยังไงบ้าง
แมงก็อิน แมงก็อินแมงก็อินมากเลยยิ่งเฉพาะในเดือนนี้ที่เป็นเดือนของความรัก
ครับ
อืม
วาเลนไทน์นะโอ้โหเพลงนี้พอปล่อยมาปุ๊บโอ้โหอย่างนี้
อืม
อืม
เลยนะเพราะว่าบางคนเขาอาจจะไม่สมหวังก็ได้
ก็เคยเห็นในหั
อืม
เออ
อืมใช่ไหม
วบีบีหัวโปรไฟล์บี
ใช
ครับ
บีเล่ยก็มีน่ารักชื่นใจค่ะ
ใช่บอกว่าอย่าเอาความเหงามาลงที่ฉัน
ใช่ครับ นี่
นี่
ให้
การ
นี่
เอามาลงที่นิวจิ๋ว
นี่
ได้ยินดีค่ะ
นะครับ คราวนี้เนี่ยเรามาพูดถึงเพลงอื่นๆในอัลบั้มกันบ้างนะครับว่ามีเพลงอื่นอีกไหมที่อยากจะแนะนำจิ๋วครับ
ครับ อืมอืม
ของจิ๋วเองก็ต้องแนะนำเพลงตัวเอง
ครับผม
เอาเพลงอะไรเพลงอะไรเพลงอะไรครับ
เพลงอะไรเพลงอะไรเพลงอะไร
<laughs> ชื่อเพลงรอแล้วได้อะไรค่ะ
รอแล้วได้อะไร
อุ้ยนี่แค่
ค่ะ
เนื้อหาบอก
ชื่อก็บอกเลยแล้วเนี่ย
ยังไงบ้างครับ
มันเป็นเหมือนกับบทสรุปความรักคือบางครั้งเรารักใครสักคนเรามีความคาดหวังการรอคอยแ
อือฮึ
อืม
ต่ว่าท้ายที่สุดที่เราทำมาทุกอย่างเนี่ยมันรอแล้วก็ไม่ได้อะไรเลย
อืม
โอ้เหมือนเสีย
อ๋อ
อืม
เวลาเปล่าไปเลย
ถูกต้อง
ใช่ใช่
ใช่ไหม
ใช่
ทำอะไรให้ไปทุกอย่างเสร็จแล้วก็
ใช่
น้ำซึมบ่อทรายไงคุณแป้วหายไปหมดเลย
นั่นเองถูก
อืมแปลว่า
นี่
โดน
โดน
ตลอดครับ
อธิบายได้เป๊ะๆขนาดนี้
เป๊ะ
คือผมเนี่ยเป็นคนที่ไม่ค่อยประสบความสำเร็จในความรัก
จริงเหรอ
อ๋อ
ใช่ทุกวันนี้ก็เลยต้องอยู่คนเดียว <laughs> ล้อเล่น
เฮ้ย อ๋อ ชมรมเด็กกับพี่เบิร์ดไปแล้ว นะครับก็เดี๋ยวไว้ติดตามได้นะครับ
ครับ
ค่ะ
คราวนี้ทางของนิวบ้างครับ
ทำบิวครับ
ก็จริงๆในอัลบั้มนี้มี 11 เพลงนะคะก็นิวรับรองว่าเพราะทุกเพลงนะคะ
ครับ
เป็นเพลงที่เราสองคนเนี่ยเลือกมาคัดสรรมาอย่างดีแล้วนะคะ
ครับผม
จริงๆเรามีเยอะกว่า 11 เพลง แต่ว่าขออัลบั้มเนี้ย 11 เพลงแล้วกัน
อืม
อืม
สำหรับเพลงที่อยากจะแนะนำเนี่ยคงจะไม่หมดก็คือจะแนะนำทั้งอัลบั้มเลยละกัน
นี่นะครับ
มีทั้งเพลงที่เราร้องเดี่ยว
ครับ
ใช่
เพลงที่ร้องคู่นะคะ มีวาไรถือว่าเป็นอัลบั้มที่วาไรตี้มากๆ เพราะว่า
ครับ
อือฮึ
มีทั้งเศร้ามาก แล้วก็มี happy มาก
อืม
สำหรับคนที่ไม่ได้ sad กับความรักแต่สามารถจะฟังอัลบั้มนิวจิ๋วได้
ครับ
โอ้
นี่
นะคะ
ดีมากเลยแล้วความรักของทั้งสองคนเป็นไงครับ ต้องถามเลยถามยิงประเด็นจะอย่างนี้เลยดีกว่า
<laughs> นี่ยิงตรงเลยเนี่ยโอ้โห
ตรงๆเลยอยากจะรู้ว่าในเมื่อตัวเองสามารถที่จะถ่ายทอดความรักได้ดีขนาดนี้นี้เนี่ย
โอ้ อกหักก็ถ่ายทอดได้เจ็บมากสดใสก็ได้หมด
ใช่แล้วของตัวเองล่ะเป็นยังไงบ้าง
เอาละเกี่ยงกัน
ใครก็เกี่ยงกันใหญ่เลยเกี่ยงกันใหญ่เลย
ผมว่าแบงค์ต้องยิงแล้วล่ะ ให้จิ๋วก่อนแล้วกัน
ให้จิ๋วให้จิ๋วให้จิ๋วอยากฟัง
จิ๋วเหรอหัวใจอยู่บนตักนี่ก็กอดตัวเองไปก่อน
กอดตัวเองรักตัวเอง
ก่อนตัวเองก่อนอ๋อรักตัวเองก่อน
ใช่ ใช่
นะครับแล้วตรงนี้ครับ
ครับผม
ฮะ โอเคก็ happy กับงาน happy กับคนรอบข้างทุกๆคนนะคะ
อืม อื
อื
ม
นะ
ม
รักแฟ
เอาแล้วพี่เบสล่ะ
นๆเอ้าแล้วมันโยนมาที่ผม
ล้อเล่นล้อเล่น
กลับมาเรื่องเพลงแต่ว่าก่อนอื่นนะครับผมต้องบอกเลยว่าวันนี้เนี่ยคุณอาจจะเห็นทรงผมของแบงค์เนี่ยเขาเปลี่ยนไปนะครับวันนี้เขาได้แรงบันดาลใจมา
ครับ ครับ จากนิวเลยครับ
ถึงปุ๊บ ช่างผมเลยขอทรงนิวเลย
จริงๆจริงๆคือเรารู้สึกว่าเออเป็นเอกลักษณ์ดีนะ
โอ้คล้ายๆอยู่นะ อืม
เราก็เลยแบบอยากจะแบบว่าให้มันดูแบบเหมาะสมกันเดี๋ยวเวลาเรามานั่ง
อืม
เหมาะสมกัน
คุยเวลามานั่งคุยไงเวลามานั่งคุย
อะไรเนี่ยอะไรเนี่ย
ไม่ใช่เวลามานั่งคุยจะได้แบบว่าดูเป็นในทิศทางเดียวกัน
อืม
อย่างนี้ผมต้องใส่วิกผมยาวที่จะได้สัมภาษณ์จิ๋วด้วย
ใช่ไหม ล้อเล่นล้อเล่น
แล้วจะเป็นยังไงกันนะครับท่านผู้ชมครับพี่น้องนะครับเอาละกลับมาเรื่องเพลงแหมแบงค์นี่ไปเยอะแล้วนะครับคราวนี้เนี่ยมีมิวสิกวิดีโอก็คืออย่าเอาความเหงามาลงที่ฉันเนี่ยหลายๆคนดูแล้วรู้สึกว่าสะใจ
ครับกับเรื่องเพลงหน่อย ครับผม อืม
เข้าใจ
อืม
สะใจช่อนหนึ่งที่ก้อยเนี่ยเขาแบบว่าแก้เผ็ดเป๊ก
ครับ
อ่า
โทรมาอยู่นั่นแหละ
อืม
นะพอโทรมาเสร็จปุ๊บเนี่ยพอแฟนเก่ามาถ่ายรูปด้วยกดวางซะงั้นคราวนี้เลยจัดการ
อืม อืม
ที่เขาแก้เผ็ดกันถ้าเกิดทั้งคู่เนี่ยอยู่ในเหตุการณ์แบบนี้ล่ะ
จะทำยังไง
จะทำยังไง
จะทำนอกเหนือจากโทรศัพท์ตกน้ำไหมหรือว่า
สมมุติ
จริงๆเราสองคน
เอาไปขาย
จะ
ขอมาเสร็จ
จริงๆโทรศัพท์วิ่งเลย
ไป
4 คูณ 100ไปแล้ว
จะดีเหรอฮะ
เป็นภาคสองเป็นภาค
ดีอ่ะ
เป็น
สองนะ
สอง
เป็นภาคสอง
เอาจริงๆจริงๆครับ
เจอเหตุการณ์สมมุติ
เราสองคนบุคลิกไม่เหมือนกันอืม
ไม่เหมือนกันอืม
นี่เขาจะแบบเขาไม่ค่อยลงไม้ลงมือหรอกเขาจะเงียบ
เออไม่มีไม่มีเราก็แบบ
เงียบ
มองแล้วก็ไปเบาๆของเราเอ
ๆ
ๆนี่โปรดาน้ำ
อ
แต่มองด้วยสายตาเนี่ยอย่างนี้ผมว่า
ผึ้งใช่
แต่แววตาเมื่อกี้นี่จริงๆ
มันเป็นภาษากายไง
จริงนะ
เลยนะจริงเลยนะ
<laughs> เรื่องจริงเลย
แค่มองนี่ผมก็กลัว
ก็คือว่าไม่ยุ่งอะไรไม่ไปยุ่งดีกว่าห่างๆไว้
อ๋อไม่ไม่อะค่ะไม่ค่ะอืม
นะครับ ทางนิวล่ะทางนิว
นี่เหรอครับ
ของนิว
นี่เหรอคะ จะเรียกเพื่อนให้ไปเคลียร์
อ๋อ
ก็คือให้นิวเนี่ยให้จิ๋วเนี่ย
ไม่เกี่ยวแล้ว
แล้วจิ๋วไปถึงปุ๊บจิ๋วก็จะมอง
มอง
นั่นแหละจบ
จบต่างแล้วก็สองคนก็จูงมือกันเดินออกไป
เอาจริงๆเนี่ยเป็นคนไม่ชอบโดนเอารัดเอาเปรียบ
อ่า
ถ้าเจอจริงๆแล้วก็จะแบบคุยเลย
โอ
อ๋อ
คุยเล้ยมานี่เลยเคลียร์เคลียร์ยังไงเพราะว่าเป็นคนไม่ชอบเก็บอะไร
อืม
อ๋อ
ชอบพูด
อ๋อ
ก็คือแบบว่าให้จบให้เคลียร์ให้
จบตอนนั้นเลย
เคลียร์เลยจบ
ไปรู้เรื่องไปเลย
ไม่ชอบก็พูด
อืม
ไม่ไหวก็ไป
ไม่ได้ปาโทรศัพท์ใช่ไหม
ไม่
อ๋อ
ไปขาย
อะไรครับ
ได้เงินดีกว่าเนาะ
นะครับ
เออ
เอาละคราวนี้นะครับหลายๆคนเนี่ยคิดถึงนิวจิ๋วบางคนแบบอยากจะไปเจอตัวจริงอยากไปถ่ายรูปด้วยเนี่ยตอนนี้มีคิวงานที่ไหนบ้างครับที่จะไปเล่นคอนเสิร์ตไปเจอ fan ๆโชว์ตัว
เดือนหน้านี้นะคะมีนาเราก็เริ่มทัวร์ที่ภาคเหนือก่อน
ครับ
ใช่ค่ะ
ครับผม
ค่ะไป 4-5 วันเลยตั้งแต่วันที่
อืม
7
ใช่
อืม
ครับ
แล้ว
แล้วก็วีคถัดไปเริ่มวันจันทร์เหมือนกันค่ะเราก็ไปลุยทางภาคใต้ต่อค่ะประมาณ
ภาคใต้
อืม
4-5 วันเหมือนกันแล้วก็จะมีหลายๆร้านที่เราได้ไปเจอทำกิจกรรมร่วมกันด้วยค่ะรวมถึงภาคสุดท้ายก็คือภาคอีสาน
อือหือ
ครับ
ค่ะก็วีคสุดท้ายค่ะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเราก็ติดตามข่าวสารได้ที่ไหนบ้างในเว็บหรือ Facebook
เยอะเลยค่ะเยอะเลย Facebook
มีใช่ไหม
เตรียมจบ
ก็
ครับ
ที่ไหนเอ่ย
search นิวจิ๋วเดอะสตาร์1ค่ะ
นิวจิ๋วเดอะสตาร์
อ๋อ
ภาษาอังกฤษนะคะ
1 ภาษาอังกฤษ
ใช่แล้วก็
นิวจิ๋วเดอะสตาร์
New N E W จิ๋วก็ Jiew นะคะ The Star 1
ใช่
อ๋อ
ค่ะ
ก็สามารถที่จะเข้าไปตามติดนะครับว่านิวกับจิ๋วเนี่ยมีข่าวที่ไหนมีงานที่ไหนไปคอนเสิร์ตที่ไหนจะได้ไปถ่ายรูปไปเจอ
ค่ะ ค่ะ
อืม
กันไปร้องเพลงนี้ด้วยกัน
เป็น ใช่มาเป็นแฟนคลับเราส่วนตัวเลยก็ได้นะคะที่
เออใช่
ครับ
www.njfanclub.com ค่ะ
นี่นะครับก็สามารถที่จะเป็นแฟนคลับกันได้ง่ายๆนะ
อืม
อือฮึ
ครับเพียงแค่เข้าไปนะครับส่วนใครอยากโหลดเพลงล่ะครับ
ขายเลยค่ะพี่จิ๋ว
เอาเลย
ดอกจัน123ตามด้วยรหัส0022แล้วกดโทรออกค่ะ
นี่นะครับรหัสเขานี่ปีกระต่ายจริงๆนะ
นี่
ได้
22นะครับอย่าลืมครับใครอยากแต่ตอนนี้เนี่ย DVD ที่ทางจิ๋วบอกแล้ววันที่
ครับ
17 มีนาค่ะ
DVD
ใช่ค่ะ
ใครที่อยากจะร้องเพลงนี้ในอัลบั้มนี้
ก็วันนั้นจะเป็นวันที่ปล่อยเพลงของจิ๋วด้วยรอแล้วได้อะไรด้วยค่ะ
ครับผม
อ๋
รวมถึงฝาก
อือฮึ
อครับ
จิ๋วฝากช่องทางที่บางคนสะดวกซื้อทางเว็บอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ครับผม
ก็พิมพ์
ปิ้ง8,000
อือฮึ
www.shopping8000.com ค่ะ
อืม
เรามีเราเซ็นปกซีดีไว้แล้ว
ก็ง่ายมากเลยเนาะ
ใช
นะคะแล้วก็เ
ให้เราด้วย
่
ตรียมส่งไว้ให้ถึงบ้านเลยถ้าหากว่าคุณ
สะดวกมากค่ะ
ไม่ได้ออกไปช้อปปิ้งที่ไหนนะคะ
อืมอืม
แต่อยากจะฟังเพลงอื่นๆในอัลบั้มก็
อืม
ครับ
ทางนี้เลยค่ะแบบไฮโซอยู่
ก็โทรมา
ครับผม
บ้านพิมพ์พิมพ์พิมพ์
โทรเลยอะไรอย่างเออดีดีดี
สบายไม่ต้องออกไปตากแดดร้อนก็ร้อนอนุมูลอิสระก็เยอะตีนกาจะขึ้นเอา
yeah ฮะ ทำไมชี้ฝั่งนู้นล่ะคะ
ห้าม
อ๋อโยนไปทางนู้น
ห้ามปูมาทางผม
แล้วก็คือนิวจิ๋วบอกเนี่ยคือพิมพ์ก็ได้หรือว่าจะโทรสั่งก็ได้
ครับ ใช่ครับ
ค่ะ
026458000 นะฮะกับช้อปปิ้ง 8,000 ก็สามารถที่จะสั่งอัลบั้มของนิวจิ๋วได้แล้วนะครับอัลบั้มชุดใหม่
ใช่ครับผมได้ทั้งสองช่องทางเลยนะครับผมแล้วก็นอกจากนี้นะครับเดี๋ยวนิวจิ๋วนะครับผมก็จะมามอบรางวัลด้วยในวันที่4มีนา
เอายังมาอีกใช่ไหม
อ่า
จะไปต่อผมรอเหรอ
นะครับ เดี๋ยวเราหน้าเหมือนเลย เหมือนเลย
ผมจะดูคุณเนท
ผมล้อเล่นนะครับ เดี๋ยวรอดูใช่ไหมล่ะไหนพี่แม่บอกจะเดี๋ยวได้เรื่องอีก
เอา4 มีนา
เพิ่งเป็นเรื่องอำไปคราวที่แล้วที่ไปคอนเสิร์ต fan tv สัญจรมา
ครับ
เป็นเรื่องมาไม่ดีไม่ดีอย่าอำนะครับวันที่4มีนาคมนิวจิ๋วจะมามอบโชคให้กับใครที่ดาวน์โหลดเพลงของแกรมมี่แบบยกค่ายดอกจัน123แกรมมี่ได้หมดเลยใช่ไหม
ค่ะ
ใช่ค่ะ
โอ้โหวันนั้นมีอะไร
ได้หมดเลย
ได้หมดเลย
บ้างวันนั้นมีอะไรบ้าง
โอ้วันนั้นนะครับเราจะแจกนะครับผมเป็นLCD นะครับหนึ่งเครื่องพร้อมกับคอมพิวเตอร์ด้วย
ครับผม ยังไม่พอ
นะครับผมแล้วก็โทรศัพท์มือถืออีก
ใช่นะครับเพราะว่า ก้อยเขาทำตกน้ำไปแล้วครับ <laughs> แจกให้อีก 10 เครื่องเลยคราวนี้
บีบีเอาไปเลย
แจกบีบี10 เครื่องเพราะฉะนั้นแล้ววันที่ 4 มีนาคมนะครับ New Jiew จะมาจับแจกสดๆ เพราะฉะนั้นแล้วใครอยากได้ก็โหลดเพลงดอกจัน1 2 3 โดยเฉพาะเพลงของนิวจิ๋ว
อื
ค่ะ
ม
0022
22
บอกใบ้บอกใบ้
นะครับ นะครับเอาล่ะช่วงนี้อยากให้ทั้งสองคนฝากผลงานหน่อยครับ
ก็เดี๋ยววันพรุ่งนี้นะคะ นิวจิ๋วมี คิววางอัลบั้มแล้วนะคะ
ครับ
Next Step ของนิวจิ๋วเนี่ยก็ตั้งใจทำกันอย่างแบบเหน็ดเหนื่อยหลายปีมากนะคะ กว่าจะมาเป็นอัลบั้มนี้ แล้วก็ขอบคุณทุกๆคนด้วยนะคะ ที่ยังติดตามผลงานของเราอยู่เรื่อยๆนะคะ ฝากอัลบั้มด้วยพรุ่งนี้ค่ะ
ค่ะ
นี่นะครับ
ขอบคุณทุกคนที่ทำให้เพลงอย่าเอาความเหงามาลงที่ฉันเนี่ยนะคะถูกเปิดแล้วก็ ทุกคนที่ต้อนรับเราอย่างดีเยี่ยมเลยค่ะหายเหนื่อยนะคะอยากบอกว่าแค่นี้ก็ทำให้เรามีกำลังใจทำงานต่อไปค่ะขอบคุณค่ะ
นะ ครับแล้วก็อย่าลืมอุดหนุนของแท้เท่านั้นนะครับของแท้เท่านั้นนะวันนี้ต้องขอขอบคุณกับนิวจิ๋วมากๆครับขอบคุณครับ
ใช่แล้ว ขอบคุณนะครับขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ
วันที่ 4เจอกันอีกทีหนึ่งนะครับเอาช่วงนี้เดี๋ยวเราไปพักกันสักครู่เดียวครับ
ครับ เจอกันครับ